สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจหวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลของเมื่อวาน นะครับ เฉพาะกิจออก 24262 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 นะครับ เข้าไปที่ชุดรองนะครับ 24 นะครับ เป็นตัวกลับ แล้วก็เข้าที่ 26 นะครับ เป็นตัวกลับ พิเศษออก 94496 หลัก 4 กับหลัก 9 ไม่มีเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก 21702 เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 นะครับ เข้าที่ชุดรองนะครับ 20 นะครับตัวกลับ VIP ออก 49920 เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 นะครับ เข้าที่ชุดรอง 20 นะครับ 20 02 มา 2 รอบนะครับ ในรอบปกติกับ VIP รอบของเมื่อวาน เข้าที่ชุดรอง 4 ชุดเลยนะครับ ชุดเด่นไม่เข้านะครับ ตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 12 กันยายนนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 643 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลัก 6 หลัก 4 หลัก 3 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 6 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จุดเด่นหลัก 6 ก็จะมี 60 61 62 65 69 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 4 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ ชุดเด่นหลัก 4 ก็จะมี 40 41 43 46 47 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 3 แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จุดรองหลัก 3 ก็จะมี 30 35 36 37 39 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 6 4 0 5 3 9 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน จุด 3 ตัวก็จะมี 562 447 643 739 นะครับ 4 ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ